วันนี้มาบ้านเพื่อนนะเพื่อนทำกับข้าวให้กินนะ เพื่อนเอ๋ยคนร้องเฮาเมาบ่เสียว
โอ้โหหัว
มึงว่าจะนอนบ่
บ่นอนเล่นโทรศัพท์
บ่
ยุพูนอนน่ะ
นอนบ่หลับเลยบ่เฮ้ย
อืม
เมื่อยบ่
มันนอนบ่หลับคิดหลายเรื่อง
คิดหลายเรื่องทางข้าวขึ้นเล่าเลย ข้าวขึ้นเล่าพอคิดหลายเรื่องมันเว้า
นอนนอนบัดเขา ขึ้นมานำ ลงไป โรงเรียน
ไปเห็นหยัง
ย่างหมู
กินแทบมันมา
อืมนกอันแม่ชมพูไปซื้อหมูมาย่างให้กิน
และถูไปไปเห็ดงานล้างจงล้างจานเนาะ
อืม
มันก็เอิ้นเป็นธรรมดานะเนาะ
แล้วเลย
ปลากรอบนี้ผู้ใดให้มึง
เขาอันนั้นแล้ว
หึ
เขาเจ๊ค่อย
ปลาแซลมอนของมัตตดีนะ
อืมของอันแม่ชมพูนะ
อืม
เอามาให้
กินแก้มเหล้า เนาะ
เอามาให้
อืม
ปลาแดกก็มีแต่ตอน
ฮะ
ตอน ตอนปลาแดก
มีน้ำบ่
ปลาแดกปลาจ่อง หอมหอม
อืม
ใส่ผงนัว
มามามาดูกับข้าวของเราคืนนี้อืม
ใส่ผงนัว
กับข้าว ขัวหนูนา แกงปลา ข้าวเกรียบปักหม้อ ปิ้งปลา กับแก้มคืนนี้ค่ำคืนนี้คงมีสองคน
นึกว่าไปเที่ยวน้ำเขา
<laughs> ไปเที่ยวจิโร่เฮ้ย เที่ยวไหน
นึกว่าไปเที่ยวน้ำเอฟซีนะนะ
อืมไปมาแล้วเถอะ
บอก
อืม ไปคืนไป แป๊บเดียวนึง วันที่ยี่สิบผูกไปเที่ยว
เขาเมื่อตะวันนี้เนาะ
ไปส่งแล้ว เอฟ ซี น่ะ
เมื่อตะวันนี้
มีแต่เอฟซาตอนนี้น่ะ พวกกูฟังเสียงมึงตำเป็นแต่แซ่บแต่วะ อีดีได้เฮ้ย
ตำมะเขือ
มึงกูอยากบอกวะ สงสัยกูอยากตำบักหุ่งอยู่วะ นี่เป็นไง คุณมาเด้อคุณนงรักเด้อ คุณนงรักมากินตำส้มตำเด้อ ตำแจ๊กแจ๊กตำแจ๊กแจ๊ก
โอ้โหไปด้วยเลย อืม
ฮะ
เผ็ดแจ๊
อันนั้นเลยถูกอ่ะ
พอมะนาว
มันให้มันส้มมาเด้อ
ฮะ
มันให้ส้มนะกูมันมักส้มนะ โคกโคกโคฉากเลยเฮ้ย คน แซ่บเลย
เรียบร้อย
คน ลูกกระอื้อฮะกูเท่าก็หัดกูนะมึง
อืมอ้าว อ้าวข้าว เหนียวเหนียว บ่หมดจะเสือข้าวก็ได้ อ้าว
โอ้โหนี่กุ้งค่ะ พอแล้วสองตัวน่ะคนละตัว เอาช้อนมากินแกงปลา แกงปลาฮ้อนๆได้เฮ้ย ตาทาไปตาทามันไปใส่อันนี้ ครึ่งกระมังแง้ม
บ่
ป่ามือเท้าเลยละ
อืมใส่มองบ่
อืม กุ้งค่ะ เพื่อเอากุ้งมาวะ อืมได้กินหดกุ้ง พิลึกโพด
มันดาน
เนี่ยไม่เห็นกูอยู่บน เบิ่งเหรอเบิ่งทางน่ะ
เออ
เฮ้จอน
เป็นยัง
เบิ่งทางน่ะเห็นกูอยู่บ่
เห็น
ปากกูพร้อมบ่
อืมเห็นหมดเลยทั้งปากทั้งหัว
โอเค โอ๊ยจักไม่หยังกัดกูบาดนะ ยุงบ่ มีแม่นนะเฮ้ย
อืม
ลุย ลุยค่ะมาเด้อ เอฟ ซี มากินส้มตำ
เอาข้าวเหนียวอยู่
มึงอย่าไปกินข้าวก่อนแม่อีนี่
กินมาแล้วก็อยากเข้า
ปุ้ยเนาะ
อยากเข้า นี่ก็ลูกหากินข้าวอยู่ กินเบียร์ให้กินข้าว
ส้มตำค่ะ
กินเบียร์ให้กินข้าวจะ รสชาติเป็นไงวะ อืม อืมอืมแบบ
กูดูตอนป้าแหลกมาอีน่ะ
อร่อย
อืม แม่มันพูด มันแซ่บอีดีตำมะฮุ่งนี่ก็ได้ กูอยากตำมะฮุ่งบ่เฮ้ย
แซ่บอยู่มันประเด็กมัน มันก็แซ่บแซ่บอยู่ได้
อือหือแรงนะ
อืมแซ่บประเด็กมันแซ่บ
ปลาเขากินเลยเพื่อน เฮ้ยปลา ปิ้งปลามาให้เพื่อนกินนะ แต่ต้องระวังก้างนะเฮ้ย อ่ะ
อืม ไม่ได้กินแล้วตำหุ่งเลยมัน อืม ตามไปเลย
อืมนี่นะ
อืมเฮ้ยยังไม่หมด ข้าวก่อน ดูข้าวก่อน มันว่ามันกินไม่ได้ มากเลย ไม่ดีอ่ะมันหลาย
กูแห้งลุกให้ไม่ได้ไม่ไหม
มันหลายก็ละ
แย่มึงเชื่อบ่ กูย่างมาครับกินปลาหมึกมาเซมาตำรวจผัดเผาอยู่หน้าจออะนะย่า
หน้าโรงเรียน
คุณยายครับ ทำไมกลับเร็วจังโอ้ยพอแล้ว <laughs> พอแล้วคุณยายเดินตรงๆแน่
อืม
ตำรวจโชพเนาะ เขาก็หูจักมา อือหือ
เจ็บเจ็บเฉย
แซ่บ แซ่บไปเลยวะ
เจ็บเฉย เจ็บเฉย
กุ้ง อืม งามบอกกินเบียร์งามสูเยอะมึง
เขาตะป้าเมื่อคืนมันกินมันมาตะเตอ อุ่นอุ่นอุ่นโอ้ย มันมีมาเข้ามัน
ไปไหม ไม่เข้า
มันยังมันหมดเนี่ย มันเหนียว สามมื้อเลย ที่ได้นั่น กินเลยกินเยอะกินข้าวก่อน
กุ้งเค็มว่ะ
อืม
อืมไปต้มเนาะ
กินเป็น ต้องออกขึ้นมากับคุณ คุณ เอฟซีอัน นุ
อืม
เก็บชื่อ เออเก่งป่ะ
ตาทา
เขามันดีเขา
ไปกินข้าวเด้อกินแม่ ก็จบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
เจ็บเนาะ เปิดบ้าน